Smart Cash สินเชื่อสำหรับเจ้าของกิจการ ผู้ประกอบการ ห้างหุ้นส่วนโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดกลางนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติไวให้วงเงินสูงถึง สิบ ล้านบาทนะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน เป็นสินเชื่อ non bank ไม่ขึ้นตรง ต่อ ธนาคารนะครับ ไม่ไม่ขึ้นตรงกับธนาคาร เป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี หรือว่าสินเชื่อ Factoring นะครับ สินเชื่อนี้ไม่รับพนักงาน ข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ ไม่มีบริการ สินเชื่อส่วนบุคคล หรือว่าสินเชื่อออนไลน์แอปกู้เงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่างผู้รับเหมาก็ต้องมีสัญญาว่าจ้าง กรณีเป็นสัญญาการจ้างงาน เอกสารการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงดเก้าสิบ ใบหักที่จ่าย ห้าสิบ ทวินะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมีบิลซื้อขาย สัญญาเช่าร้าน รูปถ่ายหน้าร้าน สถานประกอบการ และก็สำเนาทะเบียนการค้า ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ บิลสั่งของนะครับ ถ้าขายของออนไลน์ ก็ต้องมีรูปถ่ายหน้าร้านทางอินเทอร์เน็ต สำเนาใบเสร็จรับเงิน ใบหักหน้าที่จ่าย ห้าสิบ ทวิ เอกสารการเสียภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาภงดเก้าสิบ สินเชื่อนี้มีบริการ สามสิบ สาขานะครับ เป็นสินเชื่อของบริษัท Smart Cash เป็นสินเชื่อเพื่อเจ้าของธุรกิจนะครับ สามารถตรวจสอบหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมไปที่เพจของเขาเลยนะครับ ใน Facebook หรือว่าติดต่อไปทาง ไลน์ หรือว่าเบอร์โทร เป็นสินเชื่อสำหรับเจ้าของกิจการห้างร้านโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ สปา รีสอร์ท เป็นสินเชื่อในระบบ นะครับ ไม่ใช่สินเชื่อพิโก หรือว่านาโนไฟแนนซ์เป็นสินเชื่อสำหรับเจ้าของกิจการ เอส เอ็ม อี เป็นสินเชื่อสำหรับบุคคลที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อของธนาคาร หรือว่ากู้เงินจากธนาคารไม่ผ่าน ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่น อย่างเช่นแอปกู้เงิน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ สี่ร้อย กว่าคลิป เพื่อเป็นแนวทาง เผื่อเข้าเงื่อนไข เผื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน จะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบ เงินกู้รายวัน เป็นสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียน ระยะสั้น ระยะยาวนะครับ ไม่มีค่าเอกสาร ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มี ให้โอนก่อน หรือว่าไม่มีค่ามัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ